สื่อทางการของอิหร่านเปิดเผยว่ายังไม่พบสัญญาณผู้รอดชีวิตหลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถเข้าไปถึงจุดที่เฮลิคอปเตอร์ซึ่งประธานาธิบดีอิหร่านโดยสารมาด้วยประสบเหตุตกนะคะซึ่งการค้นหาเดินหน้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
عملیات جستجو برای شما پخش کردم.
สื่อทางการ อิหร่านเผยภาพ
منتظریم تا تصاویر جدید و اطلاعات اخبار.
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมากกว่า เจ็ดสิบ ทีมเร่งค้นหาเฮลิคอปเตอร์ที่ประสบเหตุตกที่จังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออกทางตะวันตกเฉียงเหนือของอิหร่านค่ะ เครื่องบินลำนี้มีเอบราฮิม ราอิซีประธานาธิบดีอิหร่านและฮอสเซน อามี อับดอลลาเฮียนรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านโดยสารมาด้วย ล่าสุดสื่อทางการอิหร่านรายงานว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปถึงจุดที่เฮลิคอปเตอร์ตกแล้วนะคะสภาพถูกไฟถูกเผาไหม้ทั้งลำและไม่พบสัญญาณที่บ่งบอกว่ามีผู้โดยสารคนใดรอดชีวิต ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจำนวนมากเดินหน้าค้นหาตั้งแต่ช่วงกลางวันจนล่วงเลยเข้าสู่กลางคืนท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้ายทั้งฝนหมอกหนาทึบและกระแสลมแรงส่งผลให้ทัศนวิสัยย่ำแย่และเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงที่เกิดเหตุค่ะ สมาคมเสี้ยววงเดือนแดงอาเซอร์ไบจานได้เผยแพร่ภาพที่ระบุว่าเป็นทีมกู้ภัยที่กำลังออกปฏิบัติการค้นหาเฮลิคอปเตอร์ลำที่เกิดเหตุเช่นกันซึ่งหลังเกิดเหตุหลายชาติได้เสนอความช่วยเหลือในภารกิจกู้ภัยรวมถึงอิรักซาอุดิอาระเบียรัสเซียและสหภาพยุโรป ขณะที่กระทรวงกลาโหมตุรกีได้ส่งโดรนเฮลิคอปเตอร์ยานพาหนะและทีมกู้ภัยมาร่วมในภารกิจค้นหาโดยแผนที่ติดตามการบินแบบเรียลไทม์ได้เผยให้เห็นโดรนของตุรกีบินวนอยู่รอบๆที่เกิดเหตุและตรวจพบจุดความร้อนในพื้นที่ภูเขาซึ่งนำไปสู่การตรวจพบจุดที่เฮลิคอปเตอร์ตกได้ค่ะ ด้านอายาตอลลาอาลีคาเมนีอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านภาวนาให้ราอิซีปลอดภัยและระบุว่าการบริหารประเทศและกิจการต่างๆของอิหร่านจะไม่ได้รับผลกระทบ เช่นเดียวกับประชาชนในหลายเมืองทั่วอิหร่านที่ออกมาร่วมกันสวดภาวนาให้ประธานาธิบดีปลอดภัยค่ะ